นายร้อยเอกฮันส์มาร์ควอร์ดเจนเซนตำรวจไทยชาวเดนมาร์กที่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินสยาม ที่บ้านแม่ข่าจังหวัดพะเยา เมื่อคราวปราบเงี้ยว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อ 120 ปีก่อน ชีวิตการรบภายใต้การนำตลอด 4 เดือนของท่านฝรั่งวีรบุรุษสยามผู้นี้ ตั้งแต่เริ่มที่เมืองลำปางจนจบลงที่พะเยา ทำให้ฝ่ายไทยได้รับชัยชนะทุกครั้งและสูญเสียกำลังเพียงนายเดียว นั่นคือตัวของท่านเอง วีรกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น หากไม่มีนายร้อยเอกฮันส์มาร์ควอร์ดเจนเซนผู้นี้แล้ว สยามอาจต้องเสียเมืองแก่เงี้ยวแพร่ลำปางลำพูนเชียงใหม่และเมืองเหนืออื่นๆอาจไม่รวมอยู่ในแผ่นดินไทยอย่างเช่นทุกวันนี้ ฮันส์มาร์ควอร์ดเจนเซน เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน ปีคริสตศักราช 1878 ที่เขตวินเวกาดเมืองโอเดนเซ่ประเทศเดนมาร์ก ได้เข้ารับการเกณฑ์ทหารและได้สังกัดกองทหารรักษาพระองค์ที่โคเปนเฮเกน เมืองหลวงของเดนมาร์ก จากนั้นได้เข้าศึกษาในสถาบันทางการทหารจนได้ติดยศร้อยตรี จนกระทั่งปลายเดือนธันวาคมปีคริสตศักราช 1900 จึงได้ย้ายมารับราชการในกรมตำรวจภูธรสยาม ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของนายพันโทกุสตาฟเชา โดยติดยศนายร้อยโท แล้วไปประจำการที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นแห่งแรก ขณะอายุ 22 ปี และยกย้ายไปในจังหวัดต่างๆตั้งแต่ปราจีนบุรีอยุธยา มาจนกระทั่งประจำการที่จังหวัดเชียงใหม่ ในตำแหน่งครูฝึกตำรวจภูธรในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2445 ในช่วงกลางค่อนไปทางปลายปีนั้นเอง ที่มีเหตุจลาจลสำคัญอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในมณฑลพายัพ โดยเฉพาะทางลำปาง พะเยาและแพร่ โดยเริ่มจากสถานการณ์เหตุจลาจลที่ลำปางและอีกหลายจังหวัดทางหัวเมืองฝ่ายเหนือ ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาหลายครั้งจากฝีมือของกองโจรเงี้ยว เหตุการณ์ได้ลุกลามขยายตัวไปในหลายพื้นที่และมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งการปล้นและฆ่าคนของทางการสยามมากมาย สภาวะบ้านเมืองทางมณฑลพายัพขณะนั้นเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะการปกครองเป็นมณฑลเทศาภิบาล โดยเจ้าผู้ครองนครเดิมต้องเข้ามาอยู่ภายใต้การบริหารราชการส่วนกลาง ไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการเมืองเช่นแต่ก่อน เพื่อรักษาหัวเมืองล้านนาเอาไว้ไม่ให้ตกเป็นของประเทศล่าอาณานิคม เนื่องจากสยามได้สูญเสียดินแดนให้แก่อังกฤษและฝรั่งเศสไป แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกลับทำให้ชาวท้องถิ่นไม่พอใจ จนกลายเป็นชนวนในการก่อจลาจลครั้งใหญ่ในมณฑลพายัพ โดยในปีพุทธศักราช 2445 มีกลุ่มโจรดักปล้นพ่อค้าชาวจีน และปล้นเงินภาษีรัชชูปการไปหลายครั้ง แต่ยังไม่สามารถจับผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ และปล้นเงินในคลังหลวงซึ่งมีอยู่ประมาณ 40,000 รูปีไปทั้งหมด ทั้งยังตั้งค่าหัวของชาวสยามเอาไว้หัวละ300 รูปีอีกด้วย หลังจากยึดเมืองแพร่สำเร็จ กลุ่มเงี้ยวก็นำกำลังประมาณ300คนมุ่งหน้าไปยังเมืองลำปาง ทำให้พระยานริศรราชกิจ ข้าหลวงใหญ่นครเชียงใหม่ มีคำสั่งให้ร้อยเอกฮันส์มาร์ควอร์ดเจนเซน ครูฝึกตำรวจภูธร นำกำลังตำรวจจากเชียงใหม่จำนวน50นาย เดินทางไปช่วยป้องกันนครลำปาง วันที่ 2 สิงหาคม ร้อยเอกเจนเซ่นออกลาดตระเวนพร้อมกับพลตำรวจนายหนึ่งที่บริเวณประตูชัย ก็ได้พบกับพวกเงี้ยวจำนวนหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือ จึงเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้น แต่คนกลุ่มนั้นกลับยิงปืนเข้าใส่ จึงเกิดการปะทะกันขึ้น ในที่สุดพวกเงี้ยวก็หนีไปได้ ส่วนร้อยเอกเจนเซ่นและพลตำรวจปลอดภัย ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตราย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณเตือนว่าภัยของนครลำปางใกล้เข้ามาทุกขณะ จนกระทั่งเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2450 มีรายงานข่าวออกมาว่า มีชาวเงี้ยวทยอยเดินทางเข้าเมืองพะเยามากผิดปกติ แต่การข่าวของสยามในขณะนั้นค่อนข้างสับสน และมีเค้าลางของความขัดแย้งในแนวทางการทำงานของแม่ทัพ จนน่าเป็นห่วงว่าจะเสียนครลำปางไปอีก วันที่ 13 ตุลาคม ร้อยเอกเจนเซ่นออกเดินทางไปพะเยา แต่ด้วยที่มีทหารป่วยและอ่อนล้าจากการเดินทาง จึงขอพักค้างคืนที่งาวก่อน รุ่งเช้าจึงค่อยตามไป ซึ่งร้อยเอกเจนเซ่นจึงตัดสินใจให้กำลังตำรวจภูธรที่มากับตน ได้พักพร้อมกับทหารด้วย แต่ส่วนร้อยเอกเจนเซ่นไม่อยากเสียเวลามากไปกว่านี้ จึงเลือกเอาร้อยโทชุ่มสุวรรณสมิทและพลตำรวจที่เคยร่วมรบด้วยกันที่ลำปาง และนายสิบตำรวจกับพลตำรวจฝีมือดีอีก 25 นาย พร้อมอาวุธและเครื่องกระสุนออกเดินทางล่วงหน้าไปพะเยาก่อน ร้อยเอกเจนเซ่นพร้อมด้วยร้อยโทชุ่มและกำลังตำรวจเดินทางมาถึงบริเวณห้วยเกียงบ้านแม่กา ได้ประทะกับเงี้ยวกลุ่มหนึ่ง ที่เหลือบาดเจ็บหนีไป ฝ่ายตำรวจไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อเห็นว่าฝ่ายตนเป็นฝ่ายได้เปรียบและไม่ต้องการให้การต่อสู้ยืดเยื้อหรือฝ่ายตรงข้ามนำกำลังกลับมาสู้อีก ร้อยเอกเจนเซ่นจึงสั่งให้ตำรวจภูธรติดตามคนร้ายต่อไป โดยมีการยิงตอบโต้กันเป็นระยะจนมาถึงบริเวณป่า ในขณะที่สั่งการอยู่และเคลื่อนที่เข้าใกล้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเพื่ออาศัยเป็นที่กำบัง เงี้ยวที่ซุ่มอยู่ในบริเวณใกล้ๆก็ยิงร้อยเอกเจนเซ่นล้มลงและเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเอง ร้อยโทชุ่มสุวรรณสมิทได้รีบนำร่างของร้อยเอกเจนเซ่นกลับมาฝากไว้กับกองทหารที่บ้านแม่กาท่าข้าม แล้วจึงนำตำรวจที่เหลือออกไปสู้กับพวกเงี้ยวจนในที่สุดฝ่ายเงี้ยวได้พากันหนีไป ร้อยโทชุ่มจึงส่งตำรวจไปแจ้งข่าวให้พันตรีเจ้าราชภาติกวงศ์ทราบ และได้ย้อนกลับมารับศพของร้อยเอกเจนเซ่นในวันที่ 15 ตุลาคม เพื่อไปบำเพ็ญกุศลตามธรรมเนียมไทยที่เมืองพะเยา แล้วแจ้งให้เจ้าบุญวาทย์วงมานิตทราบต่อไป ส่วนเจ้าราชภาติกวงศ์กับตำรวจได้ทำการขับไล่พวกเงี้ยวออกไปจากบ้านแม่กาได้ในค่ำวันนั้นด้วย เหตุการณ์เสียชีวิตของร้อยเอกเจนเซ่นมีการรายงานแตกต่างกันไป ว่าเสียชีวิตจากการปะทะ บ้างก็ว่าถูกลอบยิง บ้างก็มีการรายงานเรื่องการทำไสยศาสตร์ของพวกเงี้ยว แต่หลังจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้ถวายรายงานเรื่องการเสียชีวิตของร้อยเอกเจนเซ่นที่เจ้าบุญวาทย์วงมานิตโทรเลขแจ้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยว่า แต่ที่จริงซึ่งนายร้อยเอกเยนเซนตายนี้เห็นจะเป็นด้วยกล้าเกินไป อย่างเช่นเคยสำแดงเดชมาเสมอ คือชักดาบออกวิ่งหน้าทหารอย่างทหารฝรั่ง แต่ไอ้พวกนี้มันถนัดแอบซุ่มยิง คราวก่อนข้างฝ่ายเงี้ยวเป็นผู้มาตีลงในที่แจ้ง คราวนี้อยู่ในสนามเพลาะ เราเป็นผู้ที่อยู่ในที่แจ้ง แต่ไม่ปรากฏว่าฝ่ายเรามีผู้ใดตาย นอกจากนายร้อยเอกเยนเซนคนเดียว ไม่ว่ารายละเอียดของเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไร มีเรื่องที่แน่ใจได้ประการหนึ่งคือ ร้อยเอกเจนเซ่นถูกยิงเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและเสียสละอย่างสุดความสามารถ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติที่ไม่ใช่ชาติกำเนิดของเขาเลย เมื่อได้ทราบข่าวการเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ของร้อยเอกเจนเซ่น นายพันโทพระวาสุเทพ กุสตาฟชาว เจ้ากรมตำรวจภูธร ได้รวบรวมประวัติในการรับราชการของเขา เสนอต่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เพื่อขอรับพระราชทานบำนาญให้แก่มารดาของร้อยเอกเจนเซ่นที่เดนมาร์ก โดยรายงานว่า เงินเดือนของร้อยเอกเจนเซ่นเมื่อครั้งรับราชการอยู่นั้นได้รับเงินเดือน500 บาท หลังพระเจ้าบรมวงศ์เธอสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนำเรื่องราวทั้งหมดนี้ขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีพระราชหัตถเลขาไปยังพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ให้ดำเนินการเทียบเงินบำนาญแก่นางมารีเจนเซ่น มารดาม่ายของร้อยเอกเจนเซ่น และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินบำนาญอีกปีละ 3,000 บาท ซึ่งเป็นจำนวนกึ่งหนึ่งของเงินบำนาญเต็มที่ร้อยเอกเจนเซ่นจะได้รับ โดยให้บริษัท East Asiatic เป็นผู้บริหารจัดการและนำส่งนางมารีเจนเซ่นจนกระทั่งเสียชีวิตในปีคริสตศักราช 1938 นอกจากร้อยเอกเจนเซ่นแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังพระราชทานเงินบำนาญแก่ครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิตนายอื่นด้วย โดยให้ในอัตรากึ่งหนึ่งของจำนวนบำนาญเต็มที่ตำรวจนายนั้นควรได้รับเช่นเดียวกัน กระทั่งในปีพุทธศักราช 2513 พลตำรวจตรีชวรวย ปริยานนท์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรเขต 5 ลำปาง ได้นำเรื่องขอสร้างอนุสาวรีย์นายร้อยเอกฮันส์ มาร์ควอร์ดเจนเซนมาพิจารณาอีกครั้ง โดยเห็นว่า หากจะให้ทางราชการจัดสร้าง คงต้องสิ้นเปลืองงบประมาณไม่น้อย จึงได้ขอแรงตำรวจที่มีฝีมือทางช่าง มาช่วยกันสร้าง โดยใช้วัสดุในพื้นที่ สร้างไปเรื่อยๆ ตามแต่โอกาสอำนวย ในที่สุดก็แล้วเสร็จ และมีพิธีเปิดอนุสรณ์ในวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2515 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 70 ปีของวันเสียชีวิตของนายร้อยเอกฮันส์ มาร์ควอร์ดเจนเซน เมื่อปีพุทธศักราช 2449 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งยังทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระยุพราช ได้เสด็จประพาสมณฑลพายัพ ทรงพระราชนิพนธ์โคลงสี่สุภาพสองบทในลิลิตพายัพ สดุดีวีรกรรมของนายร้อยเอกเยนเซ่นไว้ว่า ตอนบ่ายขับม้าผ่านแลเห็น ที่ตำรวจร้อยเอกเยนเซ่นมวย เพราะไล่รุกเงี้ยวเป็นสามารถ สนองเดชภูเบศด้วยชีพครั้งจำเป็น เยนเซ่นเดนมาร์กเชื้อชาติไฉน สวามิภักดิ์ตราบบรรลัยชีพได้ ควรเราที่เป็นไทยจำเยี่ยง ผีวะเหตุโอกาสไซเกิดแล้วไปสยอง